คุณครูครับแม่ผมเคยบอกว่าตอนดึกๆถ้ามีคนมาเรียกห้ามตอบผมก็ทำตาม
ก็ดีแล้วนี่คะ
สรุปเมื่อคืนพ่อผมไม่ได้เข้าบ้านครับ
คุณครูครับผมโดนแม่ด่า
เอ้าไปทำอะไรมาคะ
แม่ให้ซื้อยำวุ้นเส้นแต่ยำวุ้นเส้นหมดผมเลยซื้อยำทะเลมาแทน
เอ้า แล้วแม่ด่าเธอว่าไงอ่ะ
คนละยำ
โอเคจ้าเด็กๆเข้าแถวหน้ากระดานรอเลยค่ะ
ค่ะ
อ้าวไปเป็นไหนอ้าว มายืนอะไรกันตรงนี้คะ
ก็ครูให้ยืนหน้ากระดานค่ะ
อ๋อ
ถ้าครูปริ้นงานเสร็จครูก็จะกลายเป็นเจ้าหญิงเลยนะครับ
เอ้าทำไมล่ะคะ
เพราะปริ้นเสร็จ
นี่พีรพัฒน์ตกลงที่บ้านเธอทำอาชีพอะไรอ่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
เออนั่นแหละธุรกิจอะไรล่ะ
บอกไม่ได้ครับว่าธุรกิจอะไรเดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว